มาถึงขั้นตอนต่อไปการฉาบโฟมนะครับ ฉาบเยื่อกระดาษลงบนโฟม คราวนี้อันนี้ที่เห็นสีเหลืองนี่คือครูฉาบเยื่อกระดาษไปแล้วเนาะ คือลองทาดูก่อนเมื่อกี้ระหว่างอัพวิดีโอเนี่ยครูลองฉาบดู คราวนี้มีหนึ่งเรื่องที่เราครูต้องเตือนก่อน ในวิดีโอนี้ ตอนนี้ครูอยู่ที่ค่าย ที่พานักเรียนมาเข้าค่ายอ่ะ แล้วครูลืมเอาเครื่องมือที่ใช้ฉาบโฟม ที่ใช้ตักเยื่อกระดาษมาฉาบ ครูใช้คัตเตอร์แทน สำหรับพวกเราครูบอกเลย ห้ามใช้คัตเตอร์ในการฉาบโฟม เพราะอะไร มันอันตรายนะครับ เวลาเราเช็ดอะไรเนี่ย มันจะคัตเตอร์มันคมไง แนะนำวัสดุที่เอามาฉาบเนี่ย ไอ้เครื่องมือที่เอามาฉาบเนี่ย ให้เอาเป็นพวกไม้บรรทัด หรือบัตรพลาสติกที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ ไม้บรรทัด ไม้ไอติมก็ได้นะครับ เวลาฉาบเนี่ยเราตักมาแล้วก็โปะใช่ไหม แล้วก็ปาดให้มันเรียบ คราวนี้มาดูเลยดีกว่าไม่เสียเวลา เยื่อกระดาษที่เก็บไว้นะครับ อันนี้ครูผสมสีไว้แล้วของครู ในส่วนของการฉาบ หนึ่งเรื่อง เวลาเราฉาบจุดอ่อนในการทำงานชิ้นนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยจะมีจุดอ่อนในเรื่องการทำที่ขอบ จุดที่เข้าถึงยากอย่างในซอกอะไรพวกนี้เราต้องฉาบก่อน โปะไปก่อน ฉาบด้านพวกในซอกก่อน พื้นที่กว้างๆแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหา แต่พื้นที่พวกในซอกในหลืบอะไรพวกนี้แล้วกับขอบแบบนี้พวกเราจะละเลย ฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็คือเราควรจะฉาบที่ขอบก่อน เอาดูตัวอย่างเวลาฉาบ ตักโฟมมาไอ้พูดผิด ตักเยื่อกระดาษมาแบบพอดีพอดีเนาะ แล้วก็ฉาบ ขั้นตอนการวางเยื่อกระดาษเนี่ย ปะไปก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ ที่มันเลอะอะไรตรงนี้ไม่ต้องสนใจก่อนตอนนี้ ปาดให้ได้ระดับ ถ้าเกิดมันเป็นปรุเนี่ยเห็นไหมมันมีไอ้กระดาษรอยปรุเนี่ย ครูบอกแล้วของครูใช้กระดาษลังนะ เพราะว่าวันนั้นหากระดาษชานอ้อยไม่ได้ ก็ฉาบไปแล้วคราวนี้มันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่ามันเป็นก้อนเว้ย แล้วตรงนี้มันยุบอยู่ วิธีการก็คือเนี่ยปะช้าๆไปอย่างเงี้ย โกยเยื่อกระดาษช้าๆไป แล้วเราฉาบมุมไหนเราไม่ต้องสนใจว่ามันจะไปเลอะข้างบนเนี่ยมันเกินช่างมัน ไม่ต้องสนใจก่อน ฉาบไปก่อน เอียงเวลาฉาบนี่ให้เอียงเครื่องมือในการฉาบแบบเนี้ย แล้วมันจะเรียบเห็นป่ะ เนี่ย แตะมันอยู่เป็นก้อนก็แตะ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 ไล่ให้มันพอดีแล้วค่อยฉาบปื๊ด เนี่ยมันก็จะเรียบ คือไม่ถึงกับต้องเรียบมากนะ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวพอมันแห้งมันจะยุบตัวไปอีก บางคนเราเห็นว่ามันขรุขระเว้ย น่าเกลียดจังเลย ไม่ต้องกังวลนะครับ ฉาบไปก่อน เนี่ย ฉาบไปได้ความหนาแล้วก็ที่ขอบที่มันเกินเนี่ยเห็นไหมมันเป็นตั้งๆอยู่เราแค่ปาดแบบนี้ ปาดแบบนี้ไว้ก่อนเพื่ออะไรเดี๋ยวพอมีเยื่อกระดาษของชั้นเนี่ยเดี๋ยวมันประสานกันเอง ที่มุมนี้ก็พยายามทำให้มันเป็นเหลี่ยมหน่อย เนาะ เนี่ยเก็บปาดเก็บก็ได้ ปาดเก็บได้ทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ค่อยมาปาด ด้านเรียบอีกทีหนึ่ง ฉาบไปพางแล้วก็ถ่ายวิวไปพางนี้ค่อนข้างจะมองเห็นยากหน่อย แต่ว่าเนี่ยวิธีการฉาบมันไม่ได้มีอะไรมากเลยก็คือตักเยื่อกระดาษมาแบบพอดีพอดีนะครับ แล้วจำไว้อย่างหนึ่งไอ้เครื่องมือที่เราใช้ฉาบเนี่ยพอเราหยุดทำงานอ่ะเราต้องเช็ดให้สะอาดนะอย่าปล่อยให้เยื่อกระดาษเคลอะแบบนี้ไม่งั้นเราต้องเปลี่ยนอันใหม่ ไม่งั้นมันจะเสียไปเลย พอกาวมันแห้งไงคราวนี้มาดูที่มุมหน่อย4 นาทีแล้วไม่น่าจะทันเดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปแล้วกัน ไม่น่าจะทันเดี๋ยว ตอนนี้แต่งเคาะเนี่ยเคาะแต่งแล้วก็ค่อยปาดปื๊ด แล้วเนี่ยเยื่อกระดาษส่วนเกินแบบเนี้ยปาดเลยเนี่ยมันได้เคลือบเป็นชั้นที่1ของฝั่งนี้ด้วย นะครับ เอาที่มุมนี้ก็ปาดแบบนี้ ที่มุมตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะ มาดูต่อเนื่องกับเมื่อกี้เลย เนี่ยมันมีเศษใยๆแบบเนี้ยเห็นไหมมันมีเศษใยๆแบบเนี้ย ก็ให้ปาดแบบนี้เลยข้างหลังมันจะเลอะไปมั่งช่างมันนะครับมันอยู่ด้านหลัง เนี่ยปาดไปเลย แล้วก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดตรงนี้มันปลุอยู่บ้างค่อยมาเก็บชั้นที่2เนาะ แล้วก็ พยายามลูบๆหน่อยนึง แต่งตรงนี้ให้ดีนะครับ โอเค คราวนี้ กลับมาอีกด้านหนึ่ง มองเห็นยากมาก มองยากมากเลย มือถือมันบังหน้าไงบัง เวลาถ่ายเนี่ย ฉาบให้มันมีความหนานะยิ่งที่มุมเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนของงานคนส่วนใหญ่เลยคือ ที่มุมเนี่ยเราจะทำบางเนี่ยไหมของครูเวลาหยุดอ่ะครูจะเลี้ยวไว้ที่มุมก่อน ให้มันมีความหนาของมุมก่อน เยื่อกระดาษอะถ้าเกิดว่าเราทำใส่กระปุกใหญ่อะแนะนำนะอย่าเปิดเยื่อกระดาษทิ้งไว้เพราะเดี๋ยวเวลามันแห้งแล้วเราก็ต้องนั่งผสมใหม่อีก แนะนำก็คือตักมาทีละพอใช้ตักมาสักก้อนหนึ่งสัก เท่าขนาดไหนดีวะสักช้อนหนึ่งอ่ะแล้วค่อยมาตักเพิ่มอยู่เรื่อยๆ เนี่ยฉาบไปฉาบไป บอกแล้วเนาะขอบตรงนี้ไม่ต้องสนใจมัน เดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกที นาทีกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวมี สังเกตอีกอย่างหนึ่งอย่าว่าแต่ของพวกเราเลยของครูก็มีเห็นไหมเยื่อกระดาษที่มันเป็นก้อนแบบ สีมันไม่เข้าอ่ะมันผสมสีไม่เข้ากันก็ไม่เป็นไรยกเว้นว่ามันเป็นก้อนแบบถ้าเกิดก้อนใหญ่มากๆก็เขี่ยออกไปเลย เนี่ยที่ขอบแบบเนี้ยงานจะเป็นจุดอ่อนของทุกคนเลยอ่ะ น้อยมากที่แบบว่า รายละเอียดตรงขอบนี้จะดี ส่วนใหญ่ที่ขอบนี้คือทุกคนจะแบบลืม อย่าว่าแต่พวกเราเลยครูเองบางทีพวกขอบงานพวกเนี้ยครูก็แบบเก็บไม่เนียบเหมือนกัน ทำให้เป็นปัญหาฉะนั้นตรงไหนที่มันเป็นปัญหาเราควรจะเก็บรายละเอียดซะก่อน เหมือนที่เรียบๆแบบนี้ครูบอกแล้วใช่ไหมว่ามันฉาบง่ายอ่ะ โอเค เนี่ยเห็นไหมงาน ฉาบตรงเนี้ยมันไม่นานเว้ย แล้วก็ ทำชั้นแรกไปก่อนเดี๋ยวตรงนี้ที่มุมเนี่ยครูจะตักเสริมขึ้นมาหน่อยโปะ เหมือนที่ครูบอกกับที่มุมแหลมๆทั้งหลายเนี่ย พลาดกันเยอะ3 นาที ครูต้องดูเวลาในการถ่ายวิดีโอเรื่อยๆเลย กลัวเกิน5 นาทีแล้วแต่ต้องมานั่งตัดอยู่เหมือนก่อน คลิปตอนแกะโฟมเหมือนกันต้องมานั่งตัดใหม่อยู่ เสียเวลามาก โอเคเนี่ยพยายามฉาบมันตั้งอยู่เห็นไหมเป็นมุมอยู่ แล้วงานมันจะง่ายเว้ย คืองานมันจะแข็งแรงอ่ะเพราะคนคือนึกออกไหมตรงมุมพวกนี้ส่วนใหญ่มันเป็นจุดที่เรามักจะกระแทกกับสิ่งอื่นไง แล้วงานเราจะเสีย ถ้าเกิดว่าเราตามมุมตามยอดแหลมต่างๆไม่แข็งแรงเนี่ย เพราะ เหมือนดูในงานเนี่ยเพื่อนผู้ขี้เสือกของเราก็มักจะมากดอะไรแบบที่นูนๆแบบเนี้ยเอ้ยแข็งไหมแข็งไหมอะไรแบบเนี้ย แล้วงานเราก็เจ๊งดิแล้วเนี่ยพยายามอย่าปล่อยมันเป็นก้อนเว้ยพยายามเขี่ยออก ปาดให้มันเรียบถ้าปาดไม่เรียบไม่ได้ก็เขี่ยออกไปเลย เนี่ยของครูตรงนี้ก็ยังปูดอยู่ นะครับ อ้าวการฉาบก็มีประมาณนี้เนาะครูว่ามันฉาบตรงไหนมันก็เหมือนกันอะ แต่ที่เราต้องระวังเลยจำไว้นะตามมุม ตามขอบแล้วก็ตามซอกนะครับ เดี๋ยววิดีโอที่จะฉาบนี่ครูจะให้ดูอีกทีก็คือ อาจจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูตอนฉาบเสร็จมั้งนะเพราะตรงอื่นอ่ะฉาบวิธีการฉาบอ่ะเหมือนกันหมดเลยแค่ฉาบอย่าหนาเกินอ้อเตือนหนึ่งเรื่องนะครับอย่าฉาบให้หนาเกิน เพราะเดี๋ยวมันจะแห้งช้าฉาบพอดีพอดีอย่าบางเกินอย่าหนาเกินเหมือนของครูตรงเนี้ยบางนะมันบางเพราะครูแค่ไล่เศษไงตรงนี้ครูทำไปก่อนเนี้ยไม่ถึง10ไม่ถึง20นาทีเลยตอนนี้แห้งแล้ว เนี่ยอุ้ยเปียก โอเค ฉาบกันต่อนะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆต่ออีกนิดแล้วกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งห้ามใช้เครื่องมือในการปะในการฉาบเหมือนครูคือที่ครูใช้คัตเตอร์เนี่ย เพราะอะไรเนี่ยพอมันติดเยอะๆแบบนี้มันเลอะเนี่ยเราต้องเอากระดาษหยาบๆกระดาษเนี่ยกระดาษสมุดก็ได้มาเช็ด เนี่ยพอเช็ดแบบเนี้ยโอ้ไม่ทันเห็นใช่ป่ะพอเช็ดแบบเนี้ย เฮ้ยมันอันตรายเว้ย ถึงได้บอกว่าห้ามใช้คัตเตอร์ไปใช้วัสดุอื่นไม้ติมอะไรแบบเนี้ย อ้าวคราวนี้ดูตรงนี้หน่อยหนึ่ง วิธีการฉาบในพื้นที่แบบเนี้ยนี่เท่าที่ดูหันมาดูตรงนี้นะ ครูเองก็ไม่ได้ฉาบเรียบมากเห็นไหมมันค่อยๆเก็บได้ของพวกเนี้ยที่มันนูนๆอยู่เนี่ยพอมันหมาดแล้วค่อยมากดเอาก็ได้ เนี่ยครูจะปาดได้ถึงในซอกข้างในลึกๆก่อนเลย วิธีการเวลาตักนะครับ เอาเดี๋ยวบอกก่อนว่าครูวางแผนไว้ยังไงครูกะว่าครูจะ ฉาบรอบๆใช่ไหมทุกด้านสี่ด้านแล้วก็จะฉาบพื้น ทั้งหมดเลยที่ว่างอ่ะ ทั้งหมดก่อนแล้วคราวนี้รอให้มันแห้งแล้วครูค่อยมาทำไอ้มังคุด3ลูกเนี่ยทีหลัง นะครับ ถามว่าทำไม ไม่ทำทีเดียวเลยคือมันไปโดนไงแล้วมันก็เละไง เราฉาบไปแล้วแล้วคือสู้ว่ารอให้มันแห้งดีกว่าแล้วค่อยทำต่อไปเรื่อยๆวิธีง่ายสุดก็เนี่ยฉาบแล้วก็พอมันหมาดอ่ะ คือรอให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยทำต่อแล้วงานเราจะไม่เสียคราวนี้ดูเวลาครูฉาบลงไป เนี่ยครูลงเยื่อกระดาษปุ๊บครูจะยัดไป ในซอกก่อนเลย ยัดไปตามในซอกเนี่ยก่อน อะไรที่มันอยู่ในซอกเนี่ยยัดเข้าไปก่อน แล้วค่อยปาดกลับ เนี่ย ส่งไปในซอกก่อน เอาจริงๆทำแบบเนี้ยเหมือนครูทำงานไปพลางถ่ายพลางแบบเนี้ยฉาบไม่ถนัดเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยแล้วค่อยๆไล่เนี่ยยัดเข้าไปในซอกแล้วค่อยๆไล่ออกมา ความจริงอยากจะถ่ายให้ดูตลอดนะแต่ว่ามันทำงานยากจริงๆ เนี่ยก็แตะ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 ไล่เข้ามา อ๋อลืมบอกไปอีกเรื่องสังเกตดูที่มุมครูจะโปะให้มันหนาไว้ก่อนเลยทุกมุมเลยเห็นไหม มุมเนี่ยครูจะเลี้ยงไว้เยอะก่อนเลยค่อยมาแล้วค่อยมาแต่งตรงเนี้ย เวลาฉาบให้มันเรียบอ่ะ มันเรียบช้าใช่ไหมให้ปาดเหมือนกากบาทอ่ะมันจะเรียบเร็วกว่า เวลาเราลักษณะการปาดอ่ะ เนี่ยเอาเข้าในซอกก่อนเลยในซอกในหลืบพวกเนี้ย ยัดเข้าไปในซอกก่อน แล้วค่อยมาแต่ง หัดพลิกมั่ง พลิกไอ้วัสดุไอ้เครื่องมือปาดเราอะ พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็เอียงมันเวลาเราต้องการให้มันเรียบอะ เนี่ยตอนวางแบบนี้เราอาจจะใช้หน้ากว้างแบบทาบไปทั้งอันแบบเนี้ย ใช้หน้ากว้างของเครื่องมือ ปาดไปทั้งหน้ากว้างเลยเพื่อ สร้างให้เกิดความหนาของเยื่อกระดาษเนาะ แต้ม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 ไปเรื่อยๆแต่พอจะให้มันเรียบอะให้ตะแคงเว้ย ให้ตะแคง45องศาแล้วค่อยปาด เนี่ยแล้วมันจะเรียบ ส่วนนี้มันเลอะแบบนี้ไม่เป็นไรค่อยปาดทีหลัง นะครับ เอานะเข้าใจนะนี่คือให้ดูก่อนว่าทำไมวิธีการ เนี่ย เล่นที่ขอบก่อนเล่นในซอกก่อน เพราะในซอกเนี่ยเราจะมีปัญหาที่สุดแล้วกับงานที่อยู่ในซอกถ้าเราทำที่กว้างๆแล้วค่อยไปทำในซอกทีหลังนะเราจะเจอปัญหาหลายอย่างเลยแหละ พวกเยื่อกระดาษที่รกๆพวกนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยปาดออกก็ได้ เนี่ยมันคัตเตอร์มันเข้าไม่ถึงไงในซอกแบบเนี้ยเข้ายากมาก โอเคเดี๋ยวค่อยดูงานตอนเสร็จเดี๋ยวครูค่อยส่งรูปถ่ายแล้วกันเป็นรูปถ่ายแล้วกันให้ดูงานตอนเสร็จ เนาะ อ่ะตอนนี้ของครูฉาบเสร็จแล้ว ที่ฐาน เห็นไหม ลองสังเกตพื้นผิวดูเห็นไหมของครูก็ไม่ได้เรียบมากนะครับ แต่ประเดี๋ยวพอมันแห้งอ่ะเดี๋ยวมันจะเรียบเอง มีเลอะๆมีอะไรนิดหน่อยมีเม็ดโฟมกลัวขึ้นมากวนนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยฉาบทับก็ได้ นี่เห็นไหม มันก็ไม่ได้เรียบมากนะที่ครูทำอ่ะ แต่ที่แน่ๆคือในซอกเติมไปให้เต็มก่อน <coughs> เดี๋ยวชั้นที่2ชั้นที่3มันจะฉาบเรียบง่ายกว่าเดิมนะครับ ลองทำดู เนี่ยของครูนั่งทำพลางอัพพลางเนาะ ส่งให้พวกเราดูพลางเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก คราวนี้ <coughs> พอทำแบบนี้เสร็จอะ ครูก็พักให้มันแห้ง เพราะถ้าเกิดว่าฝืนทำไอ้ตัวรูปไปด้วยทำตัวมังคุดไปด้วยเดี๋ยวไอ้ที่ฐานที่ทำไว้อะมันก็ เสียอีก ฉะนั้นทำไปแล้วก็รอให้มันแห้งแล้วค่อยมาทำต่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆงานเราจะทำง่ายนะครับ เพราะมันของเก่ามันไม่พังไงของเราก็จะได้เน้นทำของใหม่อย่างเดียวนะครับ โอเค เริ่มลงมือทำงานกันได้แล้วนะครับ อ๋อแล้วก็ใครที่จะให้ครูช่วยอีกอะ สัปดาห์หน้า <coughs> สัปดาห์หน้าไม่รู้ทันหรือเปล่าเนาะค่อยว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูอีกทีตอนที่ว่าฉาบเสร็จหมดเนาะ ตอนนี้ให้ดูงานตรงนี้อีกรอบนะครับ ครูเริ่มทำงานเนี้ยเริ่มฉาบตรงเนี้ยตั้งแต่บ่าย 20ประมาณบ่ายโมง 20ตอนนี้เวลา4 โมง ความจริงไม่4 โมงหรอก มันประมาณตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายสามครึ่งแล้ว เนี่ยงานสัมผัสได้แล้วมันยังเย็นๆอยู่ มันยังไม่แห้งนะครับ แต่เห็นผิวไหม มันเรียบกว่าเดิมเห็นไหม เนี่ย ลองดูที่ผิว แต่สังเกตดูมันย่นย่นใช่ไหมมันย่นเพราะอะไร เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง ครูลักไก่หนึ่งเรื่องคือ พอตอนที่มันเริ่มหมาดแบบว่ากดแล้วมันไม่ติดมือครูก็เอานิ้วเนี่ยไปลูบๆคลึงๆแบบเนี้ย ให้ เนื้อกระดาษมันเรียบกว่าเดิม ที่มุมฉากเนี่ยครูก็แบบ เหมือนกับปั้นอะ แบบปั้นจีบอย่างนี้ จีบอย่างนี้ จีบอย่างนี้ ทุกด้านให้มันเป็นเหลี่ยม ตอนนี้เห็นไหมมันก็เป็นมุมสวย เนี่ย เห็นปะ เนี่ย ตอนนี้ผ่านไปแค่กี่นาทีเองวะ จับลบเอาเองแล้วกัน บ่ายโมง 20ถึงบ่ายสามครึ่ง ไม่ถึง2 ชั่วโมงเดียว งานนี้ก็เซตได้แล้วเนี่ยทำต่อได้แล้ว มาบอกแค่นี้แหละ เดี๋ยวเพิ่มทิปให้อีกนิดนึง ลืมบอกไว้เมื่อตะกี้ อันเนี้ยของครูครูรูปด้วยมือเปล่าๆไง เราสามารถทำให้ผิวมันเรียบเนียนกว่านี้ได้นะ ที่แบบว่าไม่ย่นนะก็คือใช้โลชั่นทาผิวอะทาที่นิ้วเราก่อน ทาที่นิ้วเราสักนิดนึงอย่าแฉะนะ แล้วค่อยเอามาลูบ งานมันก็จะเรียบลื่นกว่าเดิมนะครับ เวลาที่ใช้แห้งเมื่อกี้ลองคิดดูแล้วก็ ประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆ ความจริง2 ชั่วโมงแหละ มันเย็นๆแต่ก็แห้งแล้วทำต่อได้แล้วนะครับ ลงมือทำงานกันได้แล้วนะครับ ตอนนี้เร่งหน่อย ถ้าเราตั้งใจทำอย่างจริงจังอ่ะ ไม่เกิน2 วัน ไม่เกิน3 วันอ่ะเสร็จ ทั้งลงสีทั้งอะไรด้วยเนาะ แต่ถ้าช้าอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีปัญหาอีก ฝากเรื่องงานไว้ด้วยนะครับ